ตอนนี้เอ็มอยู่ที่บางแสนแล้วนะคะ เขาคงคิดถึงการแกะขนุนมั้งโดยแกะใหญ่เลย <laughs> โอ้บางแสนเปลี่ยนไปเยอะนะ มีโฟมลอยอยู่กลางทะเลด้วย
จ้ะ เอาสั่งนะ
ย่าเดินวันละกี่รอบอ่ะ
โอ้ยยันเช้ายันมืดอะ
ไม่รู้ว่ากี่รอบใช่ไหมย่า
กี่รอบมาไม่รู้อะกี่รอบเออเดิน
อ๋อเหรอ
ตั้งแต่เช้าออกมาก็แกะเขาแกะให้ก็เดิน
อ๋อ
ขายยันหกโมงมืด
ทุกคนคะ ตอนนี้เอ็มอยู่ที่บางแสนแล้วนะคะ เราจะมาตามติดติดตามชีวิต วันนี้เอ็มมากับย่าค่ะ ย่าจ้อยเหมือนเดิมแล้วก็น้องเอ็มนะคะ เราจะมาดูวิถี นี่ไงแม่เจอแม่ <laughs> เราจะมาดูวิถี อ่า แม่ค้านะคะ แม่ค้าขายขนุนค่ะ <laughs> จากที่เอ็มบอกทุกคนว่า อ่า ว่าที่บ้านย่าค่ะ เขาตัดขนุนปลูกขนุนใช่ไหมคะ เราก็ทำการขายขนุนเหมือนกันค่ะ แต่เรามาขายที่บางแสน แล้วก็วันนี้เอมาอยู่ล็อกของย่านะคะ แล้วแม่ค่ะ <laughs> วันนี้แม่ก็มามาแกะขนุนให้ให้ย่านะคะ โอเค แม่มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
อุ้ยเก้าโมงกว่าแล้ว
อืมนี่ไงย่ามาแล้วเดี๋ยวย่ามาช่วยแกะ
แม่มา เก้าโมงกว่า อ้าวย่าจะมาช่วยช่วยแกะเนี่ย
ย่าจะมาช่วยแกะด้วยนะ
อ่าย่าจะมาช่วยแกะ
อืม
เอ้ย
ค่ะ ตอนนี้ย่า ย่าหลีเขาก็ไปเดิน
ไปเดินที่หลุมแล้ว
อ่ะฮะ แม่อยู่ล็อกที่เท่าไหร่เนี่ย
ล็อกห้ามั้ยล็อกล็อกล็อกออกร่ม พี่สีเราก็ได้มาด้วยขึ้นไปข้างหน้า แกะมาแล้ว
พิมพ์สี่ล็อกหกเก้า
แล้ว
อือฮึนี่ เขาเรียกว่าล็อกเลยนะ
ล็อกปอดร่มจ้ะ
ล็อกแสนสบาย ล็อก
ล็อกแต่จะ
ล็อกแถบนี้ไม่มีร่ม
ล็อก ห้า ไม่มีร่ม
อ่าฮะ แต่ถ้าเกิดเป็น
ล็อกปอดร่มคือไม่มีร่มไม่มีโต๊ะนั่ง
อ่า เป็นวิว
ไม่มีโต๊ะนั่ง
อ่าฮะ เอาเสื่อมาปูเอง
กูของกูเอง
อ่า โอเค
เออ
แม่เขาทำใหม่ปะที่ออกไปยื่นยื่นไปอ่ะ
ทำไมทำไม
เฮ้ย บางแสนเปลี่ยนไปเยอะ ไม่ได้มานาน <laughs> เปลี่ยนไหมอะ
เปลี่ยน
<laughs> ย่าก็ไม่ได้มานานแล้วเหมือนกัน
เออ
วันนี้ย่าเขาก็เลยมาด้วย
พาย่ามาด้วย
อือฮึแล้วก็เขาคงคิดถึงการแกะขนุนมั้งโดยแกะใหญ่เลย <laughs> แกะใหญ่เลยอ่ะ เออ เออ
แล้วสัญญาแกะขนม
โอเค เดี๋ยวรอย่าลีมาเพราะว่าย่าลีอ่ะเขาไปเดินขนุนอยู่
โอ้ยาลินานอีกนาน
นานเลยใช่ปะ
เอออีกพักนึงอ่ะอย่าพักใหญ่แหละ
เออ พักใหญ่ก็รอดิ
พอแกะนี่เต็มถาดอะแกจะโผล่
ย่าเดินไปถึงไหนแม่
ก็เดินขึ้นข้างบนน่ะ
แถบนู้นเหรอ
แถบนี้แถบนี้
วันนี้แม่เอามากี่ลูก
ไอ้อย่างนี้ใครมันมี บอกสาม เต็มหลัวหมดหลัวแล้ว
แม่ขายขีดละกี่บาท
ทีละสิบบาท ครึ่งโลห้าสิบลูก
อันนี้เหลืองพี่ชายแม่
นั่นไม่ใช่ลูกเหลืองพี่ชัยหมดแล้ว
ไม่ใช่ อันนั้นทองประเสริฐ
ทองประเสริฐเหรอ
นี่นี่ที่แกะเนี่ยดูนี่ลูกเนี่ยเหลืองพี่ชัยเหลืองพี่ชัย
ตอนที่แม่แก่อยู่อะไรอ่ะ
อันนี้เหลืองพริกไทยแต่รวงเล็กแต่หวาน
แต่ แต่เนื้อมันไม่เนื้อมันลงมันเล็ก
อันนี้ทองประเสริฐเหรอ
มันแกะ มันแกะยากมันทองประเสริฐ
แม่ พี่ชายกับทองประเสริฐมันมีความแตกต่างกันยังไง
อันอันนี้มัน
ถามถามไม่ก็
อันอันนี้มันจะหวานฝ่าฝ่าเหลืองพริกไทยนี่รวงเล็กแต่หวานฝ่า
เนี่ย
อันนั้นมัน
ทองประเสริฐนี่จะหวานน้อยฝ่าเออ
ทองประเสริฐ รวงใหญ่กว่า
เออ
เออรวงเล็กจะหวานฝ่า
รวงจะใหญ่
อันนี้ทองประเสริฐ
เออ
เออ
อันนี้เหลืองพี่ชัย
ได้
อ่าฮะ
เองมาสีไม่แจ๊ดเลยเมื่อเช้าแกะไปสีแจ๊ดแต่เหลืองลูกคนมาลุมมาเลยคะ
อันนี้เหลืองพี่ชัยทองเล็กอเล็ก
อืม
เขาคนมาลุมกัน
อร่อยไหมอะ
อร่อยอร่อยอันไหนอร่อยกว่ากัน
อร่อย
ยังไม่ได้กินอันที่สองเลย มันหวานกว่าปะ
หวานฝ่าสิ
หวานฝ่าหรือใช่หวานฝ่า
มันฉ่ำ
อืม
แต่เนื้อบางบาง
นี่
มันแกะยาก
บาง
แต่คนก็ชอบกิน
ๆชอบกินอะไรยากอะแม่
อันนี้มันมันสนิมขึ้นนะเนี่ย ต้องลงขยะ
อืม
ลงไม่งาม
บางแสนอย่าลืมมาล็อกแม่นะล็อกย่าหกสิบเก้า
โลละร้อย
ล็อกแม่อยู่ตรง
สบาย
ตรงแสนสบายอือฮึ
ปลอดร่ม
ที่
ปลอดร่ม
ไม่มีร่ม เอาเสื่อมานั่งปู
อืม น่ะมันนั่งกูเนี่ยเนี่ยที่แสนสบายเสียงเลยสบายดี
ทุกคนคะเดี๋ยวไปล็อกย่าอีกคนนึงนะคะ คือมีหลายย่าอย่างที่เอ็มบอกเดี๋ยวเอ็มพาทุกคนไปดู แต่อยู่ไม่ไกลกันหรอก ตืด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 ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วค่ะ โอ้บางแสนเปลี่ยนไปเยอะนะ มีโฟมลอยอยู่กลางทะเลด้วย แล้วก็ไม่ได้มีแบบว่าเก้าอี้นั่งชายหาดเยอะได้ขนาดนั้น ย่า
ขนมไหมจ๊ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> หนูมากับน้องค่ะ
มายังไงเนี่ย อ๋อ
เอาย่าแจ๋วไปไหนคะ
เมื่อไหร่เนี่ยไปเมื่อไหร่
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหก
ใช่จ้ะ
แล้วไปนานไหมหนเนี้ย
นานเลย
ขายก็ขายเดี๋ยวหลาน
หลานที่รวยอ่ะจำได้ป่ะ
จำไม่ได้ไม่เคยเห็นหนู
แล้วแล้วจำไม่ได้หรอก
หนูลูกยายนี
เออว่าเราขาย
<laughs> ลูก หืมย่ากำลังผ่าเลยนะ
เอ๊ะไม่ไม่มีน้อง ใครเป็นพี่อ่ะ
พี่แอ๊ก
แอปเป็นพี่
ใช่ค่ะ หืมมันต้องใช้มีดแบบโค้งๆเลยย่า
ทีละสิบบาทสิบบาทจ้ะ ทีละสิบจ้ะครึ่งโลห้าสิบ จ้ะ อร่อยไหมคะ รวงเล็กก็หวานนะ อ่า อันนี้พันธุ์อะไร อันนี้ไทยกับ ของประเสริฐของประเสริฐแล้วก็เพชรเพชรราชาโอเคไปด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะถึงแล้วลูก เอารวงรวงเล็กมันแกะเองนะ
ตอนนี้เราก็จะไปซื้อไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างในตำนานบางแสน
แล้วแบบนี้อ่ะ นั่นแหละ ต่อได้เลย อันนี้ร้อยยี่สิบอันนี้ร้อยหนึ่งจ้ะอันนี้ร้อย ไก่หนูสุกยัง จ้ะเป็นจานนะ
ร้อยยี่
ไก่เหลืองไก่เหลือง
ไก่เหลืองในตำนาน
ได้ได้ได้จ้ะ เราสั่งอาหารแค่เราซื้อเพิ่มได้จ้ะจ้ะ
หนูเอาติดหนังสองไม้ค่ะ
จ้ะ
โต๊ะนู้นนะคะโต๊ะขนุนโต๊ะนู้นนะ
อ่าได้ได้จ้ะ จ้ะจ้ะ
โอเค ชอบแบบหนังเยอะๆเหรอห้าง ร้านนี้เลย ร้านไก่ขนุนเนาะ นู่น ร้านแม่อยู่นู่น เอาค่ะ น้องจ่ายตังค์ยังคะ
ตังใจไปก่อนก็ได้
โอเค นู่นทุกคน ร้านแม่อยู่นู่นใช่ไหมน้องเดินอยู่ แล้วป้าเขาก็เยื้องมาตรงนี้ ร้านไก่มีอยู่ร้านเดียวเนี่ย
ไก่เหลืองไก่เหลือง
ไก่เหลืองในตำนานใครมาบางแสนต้องกินค่ะ อ๋อ หนูคิดว่าป้าอุ่นทางไม้เลย ต้องสับก่อน ใช่ นี่คือเมนูที่เรากินวันนี้ ไก่เหลืองในตำนาน
เตรียมตังจะปิว
ฟิลทะเล แหมจะหมดแล้วจะบอกต้องตำมาชิม เอาไหม เอาปูหรือว่าอะไร ไม่เอา
ไม่เอา
อ๋อ ขอโทษค่ะ
ไปทางนั้นเลยกุ้งอ่ะ
เหรอ
เมื่อก่อนมันชอบนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ จานเดียวไม่พอค่ะ จานที่สอง <laughs> แม่มันเหมือนเด็กไม่เคยกินไก่อ่ะ อ่ะ กินซะ <laughs>
หายังจะไป
ไปเลยค่ะ
เอาไปด้วยนะ
หนูไปกับย่ามาแล้ว
หามาให้ด้วยนะสักคนนะ
เอาได้ แข็งแรงกว่าย่า ย่าเดินวันละกี่รอบอ่ะ
โอ้ยยันเช้ายันมืดอ่ะ
ไม่รู้ว่ากี่รอบใช่ไหมย่า
กี่รอบมาไม่รู้อ่ะกี่รอบเออเดิน
อ๋อเหรอ
ตั้งแต่เช้าออกมาก็แกะเขาแกะให้ก็เดิน
อ๋อ
ขายยันหกโมงมืดกันเลย
แล้วย่าแล้วย่ามาเดินแต่ละรอบย่าขายหมดปะ
ทีก็เหลือครึ่งถาดทีก็หมดถาดจ้ะ
อ
เออ๋
อ
ทีก็หมด
แต่เมื่อกี้ก็มาไม่หมดใช่ไหมแต่เนี่ยคือถามที่ย่าไปรอบที่สองย่าเดินรอบที่สองแล้วเนาะ
อ่า อ่า อ่า
เอ อย่าเดินไปถึงนู่นเลยเหรอทำไมย่าถึงไม่เดินไปฝั่งนู้นนะหรือว่าย่ารวยเขาอยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นคนละฝั่งกัน
อ๋อของย่าฝั่งนี้ย่าแล้วฝั่งนี้มีร้านร้านของย่าร้านเดียวปะ
อ๋อ ฮะ
ร้านขายขนุนอะ
มีร้านยายแจ๋วร้านไงฝั่งนั้นเห็นป่ะ
มีร้าน มีแค่สองร้านเห็นไปแล้วไปถ่ายร้านย่ามาแล้ว
อ่าอ่าสองร้านจ้ะ
อ่า นี่ตอนนี้ย่าเขากำลังเดินขายขนุนอยู่นะคะ
โอ้
ย่าต้องถามปะ
เออไม่ถามเขาก็
บางคนก็เอาบางคนก็ไม่เอานะย่าเนาะ
เออเออ
อืม
ถามไปเรื่อยแต่คนมันน้อยวันนี้วันปีใหม่ที่คนเยอะ
เอาเหรอ
เออคนปีใหม่อะแกะกันไม่ทันอะ
โอ้ แต่วันนี้วันเสาร์แต่หนูว่าตรุษจีนมันน่าจะเยอะปะย่า
คนจีนอาจจะเยอะ
เออ แต่เดินอย่างนี้โป่งๆดีนะไม่ต้องมีร่มอะไรเงี้ย
เออ เออแต่คนมันน้อยขายยาก
ย่าถ้านั่งแบบพื้นอย่างเงี้ยกับมีร่มอ่ะมีร่มมันขายดีกว่าปะ
เนี่ยทำเป็นร่มมาเหรอ
มันนะมันคนมันเยอะอย่างมีร่มอย่างเงี้ยน่ะ
ขายดี
ใช่ไหม
ทางนู้นน่ะ
เออ
พอปีใหม่ขึ้นบนนู้นหมดหมด
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดเลยอ่ะ
เออแต่นี้คนไม่มี
แกะแทบไม่ทันเลยเด
อืม
อืม
ตอนนี้ข้างล่างมันวันนี้ไม่มีคนไง
โอ้ นี่แหละค่ะย่าเขาก็จะขายทุกอาทิตย์เลยเนาะ
เออทุกอาทิตย์
อย่างเงี้ยตั้งแต่สาวยันยันแก่
<laughs> ตั้งแต่สาวยันแก่
<laughs> อ่าฮะ แล้วย่าคิดว่าย่าจะเลิกขายเมื่อไหร่
ไม่ไหวก็เลิกแล้ว
ไม่ไหวก็เลิก <laughs> อือฮะ
เออไม่ไหวก็เลิกแล้ว
แต่ตอนนี้ย่ายังไหวอยู่ค่ะทุกคนค่ะ
เออยังไหวอยู่
อือฮึ ยังไหวอยู่
ยังไหวก็ยังเดินได้
และย่านี่นะเดินแล้วต้องใส่ถุงเท้านะจ๊ะ
<laughs> จ้า
ไม่ใส่รองเท้านะจ๊ะ
อ่า
ใส่ถุงเท้านะจ๊ะ
พอไม่ดีเลยต้องนั่นใส่ไม่ใส่รองเท้า
อืม
คนที่ก็มากันเนี่ย
จ้ะ
ต้นเช้า อย่าไปขายสุดนู่นแล้ว
สุดนู่นเลยเหรอ จะเดินขึ้นไปขายข้างบนแล้วไปขึ้นข้างบนย่ะ
เออ คือมันบนแล้วเนี่ยแค่นี้แต่มีคนแล้ว
อือฮึ วันนี้คนน้อยค่ะย่าบอกคนน้อยมาก
คนน้อยจ้ะ
อือฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่แน่หรอกย่าคนอาจจะเยอะก็ได้
เนี่ยเนี่ยขายตรงนี้นะกลับได้แล้วคนมันน้อยแค่นี้
อืม มันยาวถึงนู่นเลยอ่ะ โหย่ามันหักหักศอกหักมุมไปนู่นนี่อีกอะ
เออนู่นแล้วไม่หักลูกนะไปยันนู่น
ดูเอ็มยาวไปนู่นอ่ะ โอ้ย่าก็เดินเก่งเนาะ
เออ
โอเคย่า
โอเคนะเออ
ย่าหนูไปแล้วนะ
เออจ้า
ไปไปแล้วค่ะ
นั่นน่ะ
น่ะทุกคนแต่ย่าเขาก็เดินไปค่ะ เราก็จะเห็น feel แบบคนขายของเยอะ
คนเงียบ
แล้วไป
ย่าย่ายังบอกเลยว่าเงียบ
อืม
เดินไปแล้วถามอะไรเขามา
ถาม
เหรอแล้วเขา
อันนี้แกะ อีกรอบนึงแล้วแม่ เดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ย เนี่ย
โอ้ยหมดเร็วก็ได้กลับบ้านเร็ว
เอ้ยยังไม่หมดดีๆยังไม่หมดง่ายๆนะจ๊ะ เอาแกะปูอ่ะคนนี้เขายังแบบปลื้มใจไก่เหลืองอยู่นะ
นะ
เออโหโห
ปลื้มใจไข่เหลืองสั่งมาใหม่ที่ลูก
ลูดถ้วยมาเลยอ่ะ
เนาะ ปลื้มใจสั่งมาใหม่
เอาอีกเปล่า ฮะ เอาไหมไปเอามาดิ เอาตังไป
สั่งมาใหม่ ปลื้มใจสั่งมาใหม่
อยากกินปีกก็ไปซื้อมาร้อยนึงอ่ะ
มาแล้วว่ะคน
อีกร้อยหนึ่งเนี่ย
ฮะ
เปล่า
หอยนางรมใช่ไหมคะป้า
เป็นไงเมื่อกี้
อืม
เขาไปไง
ตอนนี้เอ็มรอคนเล่นบานาน่าโบ๊ทอยู่ <laughs> ทุกคนแต่มันยังไม่มี เออมีคนมาเล่นโซฟาละ โอ้ อืมน้ำใสปะล่ะ ค่ะทุกคนวันนี้เอ็มก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศนะคะ ที่บางแสนนะคะ แล้วก็พามาดูวิถีของแม่ค้าขายขนุนนะคะ <laughs> ค่ะ ว่าที่ครอบครัวของเอ็มเขาทำกันยังไงนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็ ก็ถือว่า ได้มากินไก่เหลือง <laughs> ที่เราไม่ได้กินมานานส้มตำค่ะทุกคนค่ะอ่าฮะวันนี้น้องก็ enjoy กับการกิน <laughs> เพราะว่าย่าก็ไม่ได้มานานแล้วนะเออแล้วก็มาแบบย่าเมื่อก่อนย่าเขาก็แกะขนุนอย่างนี้ค่ะ
แกะขนุนขายเนี่ย
เออแต่เดี๋ยวนี้ย่าเขาไม่ได้แกะแล้วเนาะเซ้งล็อกไปแล้วอ่ะฮะ ถือซะว่าพาย่ามาเที่ยวด้วย <laughs> ค่ะทุกคนวันนี้อ่ายังไงเอ็มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เอ็มด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เอ็มต้องขอตัวไปกันลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวจะพา ย่าต้องกลับไปเล่นไพ่ค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ย่าจะกลับไปเล่นไพ่นะคะ
ย่ากลับไปเล่นไพ่
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะแม่ เดี๋ยวแม่ต้องอยู่คนเดียวแล้วนะ เดี๋ยวหนูต้องกลับแล้ว
ค่ะ จ้าไปลูก
โอเคค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ ไปเตรียมตัวกลับบ้านนาง ไม่เหงานะ
ไม่เหงาแล้วลูกเยอะแยะเนี่ยเพื่อนฝูง
<laughs> เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
เพื่อนฝูงเยอะแยะ